สวัสดีครับ วันนี้เราก็ได้อยู่กับ Minecraft 100วัน EP 3 แล้วนะครับซึ่งวันนี้เรามีผู้รับชมพิเศษนะครับ คือ ออมสินนะครับ เดี๋ยวผมก็ไปเนี่ยมาดูนะครับนี่ออมสินตัวนี้เลยครับ ซึ่งวันนี้เขาก็จะมาเล่น Minecraft พร้อมกับพวกเราด้วยนะครับ ช่องนี้เป็นช่องเกี่ยวกับเกมทำ Minecraft ครับ เดี๋ยวผมจะให้ขึ้นภาพไว้แล้วว่าช่องเป็นไงนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ
ช่องนะคะชื่อว่าช่องแคปแก๊งซีดีนะคะ เมื่อกี้ต้องขออภัยด้วยนะคะ
ซึ่งตอนนี้นะครับ พวกเราสองคนก็จะกำลังจะไปประจนภัยกันนะครับผม ซึ่งเราแผนว่าจะไปประจนภัยที่เกาะอื่นๆนะครับ ซึ่งตอนนี้เพื่อนผมก็ได้เขียนชื่อช่องให้ทุกคนดูนะครับ ซึ่งตอนนี้พวกเราสองคนว่ากำลังว่าจะไปคราฟเรือกันนะครับ ว่าเพื่อจะไปเจาะประจนภัยข้างนอกนะซึ่งตอนนี้ครับพวกเราก็จะไปเตรียมของกันนะครับผม ซึ่งตอนนี้เพื่อนผมก็บอกว่าให้รีบไปนะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้มาหาเพื่อนครับคือเพื่อนผมเมื่อกี้ผมบอกว่า let's go ให้รีบไปนะครับผม ผมก็รีบไปเตรียมของนู่นนี่นั่นนะครับก็ มีเรือหนึ่งลำ
หนึ่งลำนะคะ ตอนนี้เพื่อนพี่ปั้นก็ได้ตายไปนะคะเพราะว่าโดนซอมบี้กัดตาย ตอนนี้เพื่อนพี่ปั้นก็กำลังจะไปเอาของคืนนะคะ ตอนนี้เพื่อนพี่ปั้นก็ได้พร้อมแล้วนะคะ นี่
ที่คิดมันแบบที่เรือมัน ไม่ค่อยขยับไปคือมันติดช้างนะครับ มันบั๊กอะ คือมันหลุดไม่ทันแหละ แล้วตอนนี้ผมก็ได้ขับเรือมาเจอเกาะหินนะครับ ซึ่งเป็นเกาะที่หายากมากเลย ตอนนี้ผมกับเพื่อนผมก็เลยมาสำรวจที่นี่นะครับ ผมก็กำลังว่าจะหาวัวเห็ดอยู่ แต่มันก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ เอ๊ะ พูดผิดมันก็มีอยู่แหละ แต่ว่าผมตามหาอยู่ทุกคนก็ดูไปก่อนว่าผมจะหาเจอด้วยกันไหม ตอนนี้ผมก็ได้เจอวัวเห็ดแล้ว แต่ว่า ก็ถือละเป็นวัวเห็ดแบบสีแดงนะครับ ก็สามารถทำซุปได้ ตอนนี้เพื่อเอาไว้ล่ออาหารล่อวัวมาครับ เพื่อเอามาติด กับเรือแล้วก็เอาพากลับบ้านนะครับผมแล้วครับผม ลืมไปเลย แล้วผมก็ได้เจอต้นกับต้นอะไรนะต้นของลาสเคสครับที่ถ้าเราขุดลงไปข้างล่างเราก็เจอกับถ้ำลาสเคสนะครับ ผมก็ได้เลือกเรียกเพื่อนให้เพื่อนผมมาดูนะครับ เดี๋ยวขอเร่ง speed ตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันยาวตอนนี้มันยาวเพราะต้องพาวัวขึ้นเรืออีกครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ ผมก็ได้พาวัวสองคน
สองตัวนะคะ
สองตัวกำลังขึ้นมาบนเรือนะครับ ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวผมจะเร่งเวลาคลิปนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเสียเวลามากเลย ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้เจอบ้านของผมแล้วครับ ซึ่งที่ผม เสียเวลาตั้งนานเพราะว่า หลงนะครับ ผม ซึ่งตอนนี้ผมมีภารกิจกับเพื่อนผมนะครับว่า จะ สร้างห้องครัว ให้แบบมีอาหารไม่จำกัดเลยนะครับ แต่ว่าผมจะให้ดูอะไรบางอย่างนะครับ ผมจะไปสร้างตอนนี้เลยครับคอกวัวกับโรงอาหารด้วย ผมก็เลยต้องไปจูงวัวนะครับ เพื่อจะ พามันเข้าครัวนะครับ ซึ่งห้องนี้ผมก็ทำไว้ตั้งแต่ตอนไหนก็คือผมก็จำไม่ได้นะครับ ผมก็เลยต้องขุดคอกวัว แล้วก็มีแมวหนึ่งคน <laughs> เขาจะค่ะแมวหนึ่งตัวนะครับ ที่กับอยู่ในห้องนะครับ
หมา
ที่ผมก็กำลังจะพาวัวเข้าไปครับ แต่ว่า มันดื้อครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับ ผมก็ได้ให้มันเข้าไปหนึ่งตัวแล้วครับ อีกตัวหนึ่งผมก็เผลอไปตีมาเฉยแล้วเมื่อไหร่ให้คนดูได้เลยครับ เป็นอะไรที่น่าเศร้ามากเลยทุกคน คนครับจุดเพี้ยคือวัวผมลงไปแล้วนะครับดูนะ วัวมันตายครับทุกคนผมไปตีไม่อะไรแล้ววัวมันลงเลยตาย ซึ่งตอนนี้ครับผมว่ากับเพื่อนผมก็กำลังจะเอาวัวไปที่ห้องครัวครับ เพื่อจะเป็นอาหาร infinity soup นะครับ แต่นี่วัวก็เดินเข้าไปเองแบบไม่มีสาเหตุเลยผมก็ขึ้นไปก่อนแต่แบบโคตรค้างเลยทุกคนถ้าค้างก็ขออภัยด้วยนะครับ แบตขึ้นด้วยทุกคน <laughs> แบต10%เลยทุกคนอ่ะเอาผมก็ได้ เอาอะไรนี่เอา ว่าเอา ผมก็เลยอันนี้ภาพมันอาจจะค้างก็ได้ทุกคนอ๋อนี่ผมเพิ่มสีได้เลย เอาอะไรอ๋อ ผมว่าขังวัวก่อนแล้วกัน ซึ่งตอนนี้วัวผมก็ได้ออกมาจาก
ออกมาจากคอกแล้วนะคะ
ผมก็เลยต้อง
ดันมันเข้าไป
ผมก็เลยว่าเอาสแลบมา ผมก็เลยผู้ปกค้างไว้ก่อน นะครับผม ซึ่งตอนนี้ครับผมก็ได้ว่าจะหาฟางข้างครับแต่ว่าบ้านเขาไม่มีตอนนี้ไม่มีฟางข้างกับไม่มีโครงกระดูกเลยนะครับทุกคน เพื่อนผมก็ได้ออกจากเซิร์ฟเพื่อนผมก็ได้ออกจากเซิร์ฟไปนะครับซึ่งก็อะไรขึ้นมาเนี่ย ผมก็ได้ออกจากเซิร์ฟไปก็มีดาว เพราะว่าเพื่อนผมตอนนี้ก็4 ทุ่มแล้วนะครับ เพื่อนผมเลยต้องออกไปจากเซิร์ฟนี้นะครับผม และสาเหตุที่เพื่อนผมต้องออกไปคือเพื่อนผมจะไปนอนนะครับเพราะ4 ทุ่มเป็นเวลานอนของเพื่อนผมนะครับ รู้เรื่อง
แล้วในนั้นก็มีเจ้าเหมียวด้วยนะคะ นี่กระโดดดอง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 เลย <laughs>
ซึ่งตอนนี้ครับ ผมก็ว่าจะขังวัวนะครับ เพราะว่าเพื่อนผมต้องออกไปแล้วผมก็ต้องทำคนเดียว
แล้วเจ้าเหมียวก็ยังคงวิ่งต่อไป
แล้วผมก็ข้ามแมวครับ
อ่ะเอา
สับชีตายผมก็ให้วัวมานั่งเรือนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ว่าจะเร่งเวลาครับ เพื่อจะเพราะ ผมจะสร้างคอกนะครับ ซึ่งก็ใช้เวลานานนิดนึง ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ทำคอก โรงอาหารเกือบเสร็จแล้วนะครับ ก็เหลือแค่ใช้พวกสแลบนะครับผม หรือเสร็จแล้วผมก็ยังไม่ได้นะครับ <laughs> แต่ตอนนี้คือผมต้องไปนอนก่อนนะครับ ผมคิดว่ามันมี monster อยู่ผมก็นึกว่ามันยังไม่ถึงเวลานอนผมเลย ต้องมีเคลียร์ลองเคลียร์ดูก่อน ผมก็เลยว่าจะลองไปนอนในหมู่บ้านเวชนะครับผมก็เจอปีซอมบี้ ฮักนะครับผมก็เลยว่ารีบขึ้นไปดีกว่าจะได้รีบหนีซอมบี้ฮักนะครับ ผมก็ว่าจะไปนอนในโรง ในวีเซนเตอร์นะครับ ผมเข้าห้องไปท่อผ่านท่อแอร์เหมือนเดิมผมก็ไปแย่งที่นอนเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ข้างบนมันนอนได้ผมเรามันจะลองมานอนข้างล่างดูนะครับ แต่ว่ามันก็นอนไม่ได้อยู่ดีครับ ผมก็ลองคิดดูก่อนว่าต้องทำยังไงดี ผมก็เลยว่าจะ ขุดเตียงแล้วก็ไปนอนตรงที่ผมสร้างเอาไว้นะครับ ก็ได้สิ ผมลืมบอกไปตรงนี้ผมสร้างตอนไหนก็ไม่รู้แต่ว่าอาจจะเป็นหลังมันก็ได้หรือว่าคลิปนี้แหละผมจำไม่ได้ ก็ขอตัวด้วยนะครับ วันนี้ก็วันที่12แล้วนะครับ หลังจากที่ผมตื่นมาผมก็เลยขึ้นไปข้างบนนะครับเพื่อจะไปดูลาดราวว่า วันนี้ผมสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ตอนนี้ผมก็ว่า จะลองไปขุดมันดีไหมนะ แต่ผมก็ว่าจะรับไม่หนึ่งผมว่าก็จะลองไปเคลียร์ดูนะครับ ผมก็ไปเคลียร์ ผมก็เข้าบ้านมาก่อนว่าเอาของนู้นนี่นั่นนะครับก็มาเอาเหล็ก8ก้อน ไม่รู้ว่าทำอะไรอ๋อเอามาทำชุดเกราะครับผม ก็ อันนี้กล่องเก็บของของเพื่อนผมนะครับ เอาดีกว่า เอาเหล็ก8ก้อน ก็จะลงไปเลยนี่อ๋อ มีซอมบี้ฮักนี่อยู่ผมขวาไปสับสับสับตรงนี้นะครับ ตอนนี้นี่มันก็ตายไปผมลืมบอกไป ไอ้ตรงหลุมมันนะผมรอไปแกล้งเพื่อนดูแต่ว่า ตอนนั้นไฟล์มันเสียนะครับผมเลยต้องอัดใหม่ก่อน ไอ้ตรงที่ผมสร้าง มันก็ ไฟล์ตอนที่คลิปไฟล์เสียพอดีนะครับ ผมเลยต้องอัดใหม่ตั้งแต่ตอนนี้เลย แต่ตอนนี้ผมก็ว่ามาตัดไม้ แล้วก็ไปไหนนี่ วันนี้ก็ไม่มีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวขอตัดไปวันต่อไปแล้วกันครับ วันนี้ตอนผมตื่นมาผมก็ จะขึ้นไปบนจอยเมื่อวานผมก็ขยายพรีเซนเตอร์นิดๆนะครับแล้วก็ไปปรับปรุงไอ้โรงอาหารนะครับ ที่ผมตัดไปเพราะมันไม่ค่อยมีอะไรผมก็ทำปุ๊บก็เดินเล่นเดินเล่นเดินเล่นไปเรื่อยๆ ก็ดูสำรวจดูผมว่าตอนนี้ผมก็ว่าจะไป ทำอะไรนี่ อ๋อเก็บเจ็บของมั้ง อ๋อผมนะครับ ผมว่าจะไปทำไอ้ปรับปรุงไอ้ โรงอาหารต่อนะครับ หรือเปล่า อ๋อ เอามาทำขยาย หลังคาตรงนี้ต่อนะครับ จากเมื่อวานที่ผมตัดไปนะครับ ก็เมื่อวานก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิม ซึ่ง เดี๋ยวผมจะเร่งเวลานะครับ ให้มันสร้างไว้ ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ทำหลังคาบ้านหลังคาวีเซนเตอร์เสร็จแล้วนะครับ ขอตัวนะครับเมื่อกี้ ผมก็จะมาปักท็อต ให้มันแบบสว่างขึ้นนะครับ เพราะว่าปักท็อตมันไม่คุ้มเพราะว่า ไอ้ตัวนี้สว่างอยู่แล้ว นี่ผมก็เข้ามาในห้องนอน ก็เจอแบบนี่แล้วที่ตั้งแต่ EP 2ผมว่าจะกลับบ้านทำมันก็ไม่รู้ดิ เดี๋ยวไว้ทุกคน ลืมบอกไปว่าเพื่อนผมพี่เจมไม่ได้ว่าก็โทรบอกแหละว่าที่ผมไปคุยมันกับเพื่อนผมอะแล้วไฟล์มันเสีย แต่ว่า EP 4ทุกคน เดี๋ยวทุกคนจะได้ไป ดูภาพตามที่ผมไปคุยกับเพื่อนว่าแต่มัน ใหญ่แค่ไหนนะครับทุกคน เดี๋ยวขอเรียกเวลาหน้าส่วนนี้นะครับเพราะไม่ค่อยมีอะไรนะครับตรงนี้เพราะว่า มันไม่ค่อยมีอะไรทำแล้ว แต่ว่า EP 4มีอะไรทำแน่นอนครับ ที่ผมเล่นมาก็ไม่มีอะไรมากครับ ผมก็ย้ายเตียงนู่นนี่นั่น แล้วก็ขึ้นบ้านไปแล้ว เพราะตอนนี้พระอาทิตย์ใกล้รับขอบฟ้าแล้วนะครับ หรือเปล่า อ๋อ ผิด <laughs> ฝนตกเฉยๆนะทุกคน นี่ ที่ผมปรับปรุงห้องอาหารก็แบบมีสแลบแบบ สามารถเนี่ยเป็นแบบนี้ แล้วก็มี มันก็เติมอาหารได้ไม่อั้นนะครับทุกคน นี่ ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ว่าได้ไปตัดไม้ ได้ตัดนะใช่ผมว่าจะตัดไม้หมดต้นเลยไหมผมก็จะมาตัดแต่คุณก็รู้กันว่าผมตัดไม้หมดต้นไหม บทสรุปก็คือผมตัดไม้หมดต้นนะครับทุกคน ผมก็ได้ว่าคาบไม้ว่าจะไปทำอะไรบางอย่างในแต่ละคน แล้วก็ขึ้นมาทำไมนี่ ซึ่งตอนนี้ผมว่าจะมาปักท็อตปักไฟ ย้ายเตียงมั้ง ผมก็ได้เข้าห้อง VIP ไปว่าผมก็เจอแบบนี่ก็ ว่าขึ้นช่องแอร์ไป นะครับ แต่ผมก็ยังไม่หาจุดเพราะว่าผมยังไม่ได้นอนเลยทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้ไปเติมหาอาหารผมหมดแล้วนะครับไปเกือบหมดเลยในเช้า วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเพราะว่าวันนี้อ่ะ ผมไปเดินแบบวิ่งรอบหมู่บ้านเลยอะทุกคน ผมก็ตัดไปวันต่อไปแล้วกันทุกคนแต่ว่าถ้ามีน่าสนใจผมตัด ให้ดูนะครับทุกคน เช้านี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมก็ตื่นมาก็จดวันที่แล้วครับ แล้วก็ มา pickaxe ของผมนะครับที่ตรงกลางเลยเอาทานว่าเดี๋ยวจะไปเข้าถ้ำแล้วทุกคน จำนะครับทุกคนวันนี้ผมก็ว่าจะไปสำรวจอะไรนู่นนี่นั่นไปสำรวจที่เก่าที่ผมเคยไปนะครับ และตอนนี้ครับผมก็ได้มาเจอกับที่เก่าที่ผมไม่เคยสำรวจก็คือ ไอ spawner ของแมงมุมพิษนะครับ แมงมุมพิษถ้ำนี่แหละ ผมก็ได้ขุดเพราะว่าเพื่อให้มันเกิดแล้วทุกคน ผมก็เดินสำรวจนู่นนี่นั่นก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วครับทุกคน วันนี้ผมก็ได้มาจะมาขุดฐานนะครับ จากที่ EP 1ผมก็ไม่ได้ขุดมานะครับ หลังจากที่ผมขุดฐานเสร็จผมก็ว่าจะกลับบ้านไป เตรียมของไปขุดเหมืองครับ หลังจากที่ผมได้ กลับมาที่เกาะบ้านผมก็ได้มาจะมาเตรียมของไปขุดเหมือง ตอนนี้ผมก็เรียกว่าจะกลับปั๊บไปเตรียมอุปกรณ์นะไปขุดเหมืองตอนนี้ผมก็ว่าจะคราฟสติ๊กครับ ตอนนี้ผมก็ได้เตรียมอุปกรณ์ถ่าน ท็อตเพื่อจะเตรียมตัวผมมาผมก็ได้ดูที่ว่าถ้าผูกตอนนี้มันจะ10มันจะมืดพอดีไหม ผมก็ได้ลงท่าไป
ตอนนี้นะคะพี่ข้าวปั้นก็มาขุดเหมืองต่อนะ นี่ตอนนี้ก็เจอถ้ำ แล้ว อ๋อ ตอนนี้เราก็ โอเค
ตอนนี้ผมก็ได้มาขุดหิน เพื่อว่าจะไปหาหิน เพื่อจะไปต่อบล็อกนะครับ ผมก็เลยว่า ผมทำนะผมจะยังไม่สำรวจนะครับ เพราะว่าตัวอันนี้ผมสำรวจเพื่อนไปแล้ว ผมเลยว่าจะยังไม่สำรวจผมเลยสั่ง ขุดบล็อกนะครับ แล้วก็ไปขุดข้างหน้าต่อ คราวนี้ผมก็ได้มาเจอเหล็กผมก็ขุดเหล็กไปเป็นผมก็เจอเป็นจำนวนมากเลยครับทุกคน ตอนนี้ผมก็จะขุดเหล็กซะผมว่าจะขุดไปต่อนะครับ ผม ตอนนี้ผมก็เจอเหล็กกองหนึ่งผมก็ขุดไปนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ขุดมันเจอกับถ้ำขนาดเล็กนะครับ ผมก็เลยว่าจะอุดถ้ำไปก่อนนะครับผม ซึ่งถ้าเสียงตรงนี้ก็เบาๆเพราะว่าผมอยู่ที่โรงแรมนะครับ ตอนนี้ผมก็จะขึ้นไปทำนู่นนี่นั่นนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ดูว่ามันเช้าอย่างผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าตอนนี้มัน ผ่านตอนคืนไปยังหรือว่าตอนนี้มันเดี๋ยวจะไปผ่านตอนกลางคืนไปนะครับ ผมก็จะไปต้นซากุระแต่ผมก็ไม่มีตังค์ครับ ผมก็จะไปเข้าไปดูแลวีเซนเตอร์นะครับผม ผมก็ได้ไปเจอกับวิลเลจที่ ติดบันไดตั้งแต่ EP ที่2เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้มาแลกของกับพวกวิลเลจเจอร์นะครับผม ก็วันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก คือที่ผมไม่มาได้เพราะว่าผมแบบ มันไม่มีจริงๆแล้วตรงนี้พอตอนนี้ผมก็แบบแลกของ ผมก็เจอกับวิลเลจเจอร์ที่หัวติดนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะเร่งเวลานะครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรจริงๆทุกคน ก็แบบไปเอาอาหารนู่นนี่นั่นนะครับ ซึ่งวันนี้ก็วันที่15แล้วครับพวก พระที่ผมว่ามันน่าจะขึ้นตั้งนานแล้วนะครับผมแต่ผมไปลงถ้ำนะครับ ผมก็มาจะมาเอาอาหารเพื่อจะไปกินก่อนที่จบคลิปนะครับผม ซึ่งก็ขอโทษนะครับที่จริงอะ ที่จริงมันก็เพิ่งกำลังจะตอนคืนนะครับผม ก็ต้องขอโทษนะครับที่ผมเห็นเมื่อกี้ว่าแบบก็เพราะว่ามันวันที่15พอดีผมขอโทษนะครับทุกคน ผมก็นอนตื่นมาก็วันที่15พอดีนะครับ ผมก็เลยไปสำรวจนู่นนี่นะครับผม ซึ่งตอนนี้คลิปก็ใกล้จะจบแล้วนะครับ ผมก็มาตัดไม้ที่ผมทำแต่ EP แรกนะครับที่ผมไปตีไอรอนโกเลมมานะครับ ผมก็ว่าตัดคลิปไปนะครับ ซึ่งคลิปต่อไปก็จะมีแล้วครับ ก็จอได้เลยครับ ไปแล้วนะครับผม สวัสดีครับ